ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องรัวปากนะคะก็คลิปนี้นะคะเหมือนเดิมเนาะทุกๆวันอังคารเราก็จะมาเดินอัปเดตนะคะชมภาพบรรยากาศตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะตลาดแกนฮอเนาะซึ่งวันนี้นะคะแอนก็จะเริ่มเดินนะคะจากฝั่งนี้เนาะ หน้าวัดชัยมงคลนะคะพระอารามหลวงเนาะ ต้องไปดูนะคะว่าวันนี้จะมีคนเยอะไหมหรือว่าบรรยากาศจะเงียบเหงาหรือเปล่านะคะเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนาะแอนมีโอกาสได้มานะคะซื้อกับข้าว ไปกินตอน เย็นใช่ไหมคือมันเงียบมากนะเดี๋ยวเรามาดูกลางวันว่ามันจะแตกต่างจากกลางคืนไหมนะคะ พรุ่งนี้นะคะก็จะเริ่ม เข้าสู่เทศกาลนะคะกินเจแล้ว ใครกินเจก็เม้นมาพูดคุยกันนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันพระเนาะ เป็นวันพระแอนก็จะงดทานเนื้อสัตว์นะคะแอนก็จะไม่ได้กินเจ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้กินเจเท่าไหร่ ส่วนมากถ้ามีโอกาสก็ จะ งดทานเนื้อสัตว์นะคะ วันพระ แล้วก็สวดมนต์เนาะ เพื่อ เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับตัวเองนะ แอนก็จะอยู่พัทยานะคะอีก ถึงมะรืนอ๋อไม่ใช่สิ วันนี้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แอนก็อยู่วัดพัทยาเป็นวันสุดท้ายเนาะวันมะรืนก็จะเริ่มออกเดินทางนะคะไป ไหว้พระทำบุญแล้วนะคะใครอยากจะสั่งอาหารทะเลนะก็รีบสั่งมาได้เลยนะคะก็จะได้รีบจัดส่งให้นะคะเพราะว่า วันนี้ก็หลังจากถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จแล้วแอนก็มีคิวนะคะส่งอาหารทะเลให้กับแฟนคลับนะคะที่สั่งกันเข้ามาเนาะ มีอยู่2บ้านนะคะ นี่ แปลกนะคะ ตรงนี้ หายไปเนาะ ตลาดก็ปิดนะคะ นี่ดู มืดๆนะคะ คนก็ไม่เยอะนะคะดู อันนี้เวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆเนาะ
มันล่วงอ่ะ
เงียบนะคะถือว่าเงียบมากเลย ปกติคนจะเยอะกว่านี้นะ
อ๋อพรุ่งนี้จะมาเป็น
เดี๋ยวแอนก็จะเดินเข้าทางตลาดแกนฮอก่อนนะคะ เงียบค่ะวันนี้บรรยากาศเงียบมากเลย เดี๋ยวขากลับก็ต้องซื้อนะคะ ลองจะชิมอาหารเจสักหน่อย อยากกินนะคะ นี่แอนอยากกินไอ้นี่ อันนี้ขายยังไงคะ
3 ชิ้น 20จ้า
เอานี้20ค่ะ แล้วก็เอานี้20
ข้าวโพดกับเต้าหู้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวแวะซื้อ อาหารเจนิดนึงนะคะ ไว้ไปกิน
แป๊บนึงนะตัวเองนะ
ค่ะ
โอเคของแป๊บนึงผัดหมี่ร้อนๆจ้ะ
อ๋อ อันนี้ผัดหมี่ก็มี
ใช่ 30 บาทกล่องหนึ่ง
นี่นะคะผัดหมี่ กล่อง30 บาทนะคะ ใครกำลังจะเข้าสู่ช่วงกินเจเนาะก็ มาเลือกซื้อได้นะ
อร่อยมาก
ที่หน้าเซเว่นนะคะ ตรงปากซอย
ปากซอย13พัทยา
13 นะคะฮอลลีวูด ตรงนี้แหละ วันนี้เขาก็น่าจะเริ่มล้างท้องกันนะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่5นะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มกินแบบเป็นจริงเป็นจัง นี่นะคะ มีเกี๊ยว
เอา
มีเผือกนะคะ
เต้าหู้กับข้าวโพดอย่างละ 20
มีเต้าหู้ แล้วก็ข้าวโพด เนี่ยบรรยากาศ ใช่ นี่นะคะ บรรยากาศ ให้ดู เงียบๆเนาะ ฝั่งโน้นเมื่อก่อนก็เป็นร้านต่อผมนะ ร้านขายวิก แล้วก็จะมีคิวรถตู้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะได้แล้ว
ผัดหมี่ร้อนๆเลยจ้า
ได้แล้วนะคะ อาหารเจของเรา ครับ ทุกวันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามีหลายที่เนาะ ที่เขาออกมาทำอาหารเจขายนะคะ เนื่องจากว่า ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนก็จะมีเฉพาะแค่คน ที่เป็นคนไทยนะคะเชื้อสายจีนเนาะที่จะนิยมกินเจทานเจกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หลายคนนะคะเริ่มมาสนใจในจุดนี้มากขึ้นแล้วก็เริ่มกินนะคะ ก็ทำให้ผู้ประกอบการนะคะเล็งเห็นเนาะถึงช่องทางนะคะการ สร้างรายได้ในช่วงนี้ก็หันออกมาทำอาหารเจขายกันนะคะ ก็ เพิ่มช่องทางนะคะอำนวยความสะดวกเนาะสำหรับบางคนชอบกินเจแต่ไม่มีเวลาทำนะคะทุกวันนี้ก็มีหลายอย่างนะให้เราเลือกซื้อเลือกหา รสชาติก็อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ามีการปรับหลายอย่างนะคะ ให้ถูกปาก แล้วก็ทานง่ายนะคะมากยิ่งขึ้น กินเจนะคะถ้าจำไม่ผิดเขาก็น่าจะกิน9วันหรือเปล่านะคะถ้าเกิดใครพอรู้ข้อมูลนะคะก็เม้นมาเล่าให้แอนฟังได้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเข้าทางนี้เหมือนเดิมนะส่วนมากถ้าเกิดมาตลาดแกวหอนะคะก็จะเดินเข้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมี นะคะรถจอดอยู่ รถมอเตอร์ไซค์ ปากทางเข้านะคะก็จะมีร้าน กล้วยทอดมันทอดนะคะ นี่นะคะ ร้านกล้วยทอดมันทอด เอา อันนี้สับปะรดเหรอคะ
นี่สับปะรดกล้วยมัน
เอารวมกัน20ได้ไหมคะ เดี๋ยวแอนแวะซื้อนะคะเดินผ่านหลายครั้งเลยแต่ว่ายังไม่เคยชิม
หนูดูช่องพี่อยู่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ดูอยู่ ช่องเราอ่านนะ
ใช่ค่ะ
ดูตลอด
ขอบคุณมากเลย แม่ค้าบอกว่า
ที่ไลฟ์
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขายดีๆนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะวันนี้ ก็ดูเงียบๆนะ เอาจริงๆ เมื่อกี้นะคะก็เจอแฟนคลับเนาะ แม่ค้านะคะขายกล้วยทอดมันทอด
มันต้องจับแล้วดึงลูก
นี่นะคะ ภาพบรรยากาศวันนี้ต้องบอกว่าเงียบกว่าปกตินะเงียบกว่า วันอังคารที่เรา เคยมาตอนนั้นเนาะ เดี๋ยวแอนก็จะเดิน ทะลุไปฝั่งโน้นนะคะ ปกติเราต้องเดินข้ามทางนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องเดินข้ามทางแล้วนะคะเนื่องจากว่า ตลาดซอยบัวขาวนะเขาย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะกับตลาดแก้วฮอเนาะ ร้านขายจิวเวลรี่ขายแว่นนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะดู เขาขึ้นป้ายให้เช่านะคะตรงบริเวณฝั่งโน้นเนาะ
ครับพี่น้อง ฝากรถตรงนี้คันละ10 บาท
นี่ร้านขาย
ปลอดภัยเดี๋ยวไม่หายข้างในมีกล้องเนาะ10
ขนมปังนะคะ
บาทครับนะจอดรถคันละ10
ขนมปังใส่ไส้เนาะ
บาทเนาะเข้ามาข้างในเลยนะครับคันละ10 บาท10 บาท ถูกนะพี่น้องรถคันหลายหมื่นแล้วเนาะจอดที่นี่ระวังกระเป๋าตังค์นะท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับนะกระเป๋าตังค์ให้ระวังดีๆเนาะเดี๋ยวจะถูกขูดถูกล้วงกันพี่น้อง ระวังกันด้วยนะครับนะกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือต่างๆพี่น้องครับ
นี่นะคะ เราก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะคะเดี๋ยวพาเดินดูตลาด
เชิญครับท่านที่เพิ่งมาถึงเนาะเดินเข้าไปสู่ภายในตลาดนัดเลยนะครับ
นี่นะคะตลาดวันนี้ ฝั่งโน้นก็มีของกินนะคะ
เข้าไปเลยครับนะ ตรงไหนว่างจอดได้เลยครับนะวิ่งทะลุกล้องไปเลย
แต่เราก็จะไม่ได้เดินไปนะจะพามาดู
พี่น้องครับฝากรถตรงนี้คันละ10
โซนนี้นะคะ
บาทข้างในติดกล้องนะปลอดภัยหมวกไม่หายรถไม่หาย มาจอดกันที่นี่10 บาทนะครับแค่10 บาทครับพี่น้อง
บารมีแม่สู้บารมีหนูไม่ไหวอะเด็
เชิญครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาถึงตลาด
มีของกินเยอะแยะนะคะวันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็
ครับเข้ามาเลย
ออกมาขายของกันครบเลยนะ
แค่นั้นครับเชิญข้างในเลยครับ หรือว่าเข้าไปจอดได้เลยครับนะ
นี่นะคะ อันนี้ร้านขนมจีนองุ่นนะคะตอนนี้องุ่นเยอะมากเลย มีแต่สวยๆน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
ยินดี ตลาดนัดเลยเนาะวันนี้ตลาดนัดใหญ่ครับรถเยอะของทองเยอะนะรถติดรถเยอะครับเดินเข้าตลาดนะพี่น้องกระเป๋าตังค์ระวังกันหน่อยเนาะเดี๋ยวจะโดนขูดโดนล้วงกระเป๋ากันเนาะระวังหน่อยเดี๋ยวจะถูกรถครับเนาะ
นี่ดู
คนละครึ่งใช้ได้นะคนละครึ่ง
เดี๋ยวเราก็จะไปวนนะคะตรงด้านหน้าเนาะเพื่อออกซอยนี้นะคะ
ที่เป็นอะไรเลยนะครับ พี่น้อง นะครับนะ ตรงนี้คนละครึ่งนะใช้ในตลาดก็ใช้ได้จ้ะนะครับ ขอบคุณครับนะ
อันนี้ก็ขายปลาหางนกยุงนะคะปลาทอง ช่วง
น้ำเลย
ก็ถือว่าเงียบนะคะวันนี้
นะครับนะ เข้าไป
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ
เข้าไปพี่น้อง นะครับของที่นี่ครับปลอดภัยเอาลงไปเที่ยวตลาดนัดกันก่อนนะสาวๆ
องุ่นน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
นะ ทางผู้โดยสารมาถึงหน้าตลาดนัดเลยขอขอบคุณสาวๆมากๆเลย
เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปด้านนอกนะคะไปปิดคลิปเนาะ
นัดวันนี้ตลาดนัดใหญ่นะตลาดนัดใหญ่ครับขออภัย
เพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จก็ไปส่งอาหารทะเลต่อนะคะต้องรีบส่งเพราะว่า
รถติดขัดเลยนะ ตลาดนัดใหญ่ ขออภัยรถติด
แอนมีเวลาอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะมะรืนก็ไปแล้วเนาะ
นัดใหญ่จอดรถตรงนี้คันละ10 บาท คันละ 10 บาทปลอดภัยครับนะ
ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบ
ข้างในปิดกล้องนะนะ
คลิปที่แอนนำมาฝากวันนี้ก็แล้วกันที่มาอัปเดตให้ดูนะคะ
เข้า มา นะครับปลอดภัยข้างในปิดกล้องครับนะ
ถ้าเกิดใครชอบนะคะก็
เข้าสู่ภายในนะครับนะ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยก็แล้วกันนะคะไว้
ต้องขออภัยนะครับนะ
เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
การจราจรติดขัดนิดนึงวันนี้ตลาดนัดใหญ่ ขออภัยครับวันนี้นัดใหญ่ ตลาดนัดใหญ่